นี่ไง บินไปเออดูบ้านเลขที่
บ้านเลขที่73ค่ะ
ของเอามี ไป
เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ อันนี้ของกินพวกหนูค่ะ เนี่ยเสื้อผ้า
ห้องพี่เนาะ
ใช่ค่ะหนูนอนข้างนอก หนูเลยไม่มีเวลาที่จะไปเก็บของเก่าเลยวันนี้เพิ่งตามหาลูกเนี่ยค่ะ เนี่ยหนูนอนข้างบนลูกหนูนอนตรงนี้แล้ววันนั้นหนูก็นั่งกินข้าวกับลูกทีนี้ลูกบอกว่าเจ็บท้องเข้าห้องน้ำคือค่าอยู่อ่ะหนูต้องจ่าย
ตอนนี้อยู่ไหม
6,000 ค่ะ
แล้วจะอยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะจะออกไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปนานนี่
ไปนานแล้วนะตั้งแต่เช้าค่ะ
มีเบอร์โทรใช่ไหม
หนูไม่มีค่ะเพราะว่าวันนี้เขากำหนดที่ว่าน้องฉีดยาค่ะ
ครบวันนี้
เนี่ยของยามันมาอยู่ในถุงยาของน้องฉีดยาจิตเวชวันที่5ของเดือนคืออันนี้หนูใส่น้ำเปล่าไว้เฉย
เวลาถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะเวลาอึใส่นี้
อืม
เวลาอาบน้ำหนูก็พาลูกอาบตรงนี้ค่ะ2/3 เอ้ย 73/2ค่ะ
โอ้
นี่แหละหนูนอนตรงนี้
แล้วทำไมไม่เข้าไปในห้องนอนในห้อง
อันนี้หนูเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดห้องเสร็จก็ต้องเสียค่าเช่าบ้าน 6,000 ค่ะ
ฮะ
เสีย 6,000
อ๋อ เลยก็นอนกันอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะคือหนูนอนอย่างนี้แล้วตื่นเช้ามาหนูต้องพากันไปเก็บของเก่าเนี่ยตามแถวนี้ก็ไปตามเมื่อคืนนี้เดินตามถนนนี้ก็ตามค่ะตามแถวป่าอ้อยไม่เจอ เดินตามคนเดียวไม่เจอ
เขาเป็นบ่อยไหมลักษณะนี้
เป็นบ่อยมากค่ะเนี่ยที่ว่าหนูยอมให้แฟนซื้อกุญแจนี้มาล็อกอ่ะคล้องไว้เนี่ย คือห้ามไม่ให้เด็กเข้าไปหา แล้วนี้เมื่อเช้าเขาบอกว่าเก็บของออกหมดยางเขาบอกว่าถ้าไม่เก็บออกแล้วผู้หญิงก็บอกว่าจะแจ้งว่าบุกรุกพื้นที่มันไม่ใช่คืออีกอย่างหนึ่งคือพ่อจำรัดอ่ะแกไปตามรับพวกหนูมาอยู่เองว่าให้นอนตรงนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าในเมื่อ
เขาไปบอกกับเจ้าที่มูลนิธิอยู่ที่อำเภอนางรอง
ลูกเจ้าบอก
ไปหาแหละเห็นบอกว่าไปหาพี่ทอม
ว่า
ว่าหนูไปบอกให้แม่บังคับอุ้ย
อุ้ยเฮ็ดบาปแม่แท้
บอกแล้วเห็นบอกภาษานี้เมื่อมันเครียด
บอกกับเพื่อนเออ
ถ้าเด็กเขา
อืม
แม่ก็เครียดจะตายแล้ว
เครียด คือน้องอ่ะหนูพูดตรงๆนั้นเนี่ยตอนหน้า
อืม
อาเขาก็จะได้ยิน
บ่แม่นดอกลูกเจ้าสติมันเป็นจัง
อืม
แมนสติสตังคือห้ามบอกว่าน้องหญิงหนูจะไปไหนลูก
ซี่นำมันก็อาจจะบอกไปทั่ว
อืม
แม่เพิ่นก็เว้าดีดี
หนูปวดฉี่แม่หนูปวดฉี่ถ้าปวดฉี่แม่ก็เตรียมน้ำกับถังสีให้แล้วนะลูกนะไม่
แต่ว่าเราเข้าไปในห้องพักยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังค่ะ
ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
อาศัยอยู่ตรงนี้ ของจำหลัดค่ะของเพื่อนบ้าน
น้องก็
ถ้าเข้าอยู่คือต้องจ่าย 6,000
ก็คือมารอเงินอยู่
ใช่ค่ะรอเงินแฟนก็ดึงยื้อไว้แฟนกับลูกชายว่าให้รอก่อนว่าจะต้องการหาเงินเช่าบ้านให้อยู่เพื่อ
ครูก็นอนกันอยู่ข้างหน้าก่อน
ใช่ค่ะเพื่อได้รุนแลพี่สาว
อืม
นี่แหละ
นะครับ แล้วไอ้แล้วคือ
หนูก็ต้องพาลูกมาเก็บของเก่าขายหนูได้หนูพาอาเก็บไปอาศัยตามหาลูกเนี่ย
อืม คือแต่ว่าคุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้บังคับน้อง
ไม่ได้บังคับเลยค่ะไม่
แล้วน้องเขาโดนบาดแผลทุบตีเนี่ยคือมาจากใคร
หนูนี่แหละทำเพราะว่าหนูไม่ให้เขาเข้าไปเขาดื้อเหมือนเขาจะปีนออกมาเลย
เขาเข้าไปหาใคร
เข้าไปหาพ่อจำหลัดเนี่ยค่ะ
เข้าไปทำอะไร
เขาไปขอเข้าห้องน้ำแต่บางครั้งเหมือนเขาไม่ได้ไปขอเข้าห้องน้ำบางทีเขาจะเข้าไปนอนอยู่กับคนแก่เนี่ย อีหลีเนี่ย
คือเข้าไปหาตาจำรัดนี่คือส่วนมากเข้าไปทำอะไร
เข้าไปห้องน้ำค่ะไปขอ
นะ
มีล่วงละเมิดด้วยเหมือนวันนั้นหนูได้ยินว่าโอ้โอ้โอ้พ่อหนูเจ็บเจ็บเจ็บเพราะว่าหนูนั่งกินข้าวอยู่
คือใคร คือตาจำรัด
ใช่ค่ะ
แล้วคือเจ็บๆนี่คือเสียงลูกสาวเรา
ค่ะเสียงลูกหนูค่ะ
คือน้องเขาป่วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปหาตาจำรัด
เพราะว่าลูกหนูพ่อจำหลัดขาหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะพอไปเข้าห้องน้ำเสร็จเหมือนว่าเจ็บท้องถ่ายแล้วทีนี้เหมือนไปขอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหมือนน้องจะอาบน้ำด้วยแล้วลูกหนูมาบอกหนูว่าแม่พ่อจำหลัดเข้าไปจับนมหนูแล้วบังคับหนูเอาข้างหลัง
อืม โอ้ อืมแล้วตาจำรัดเขารู้ไหมว่าลูกพี่ป่วยอ่ะ
เขาไม่รู้หรอกค่ะเหมือนเขารู้ว่าเด็กเหมือนก็เหมือนว่าเขาก็ต้องคิดว่าหนูทำยังไงก็ได้ให้หนูได้เงิน5 บาท10 บาทมาซื้อของแล้วเขาก็ประจานหนูไปทั่วอย่างเงี้ย
แล้วเขาเข้าใจ
พวกหนูก็เอาไว้ฉี่เนี่ยค่ะ
อืม
คือตัดไฟต้นลมห้ามไม่ให้น้องเข้าไปหาทาง ตาจำหลัด
อ๋อ
นี่แหละเหมือนความกดดันของเด็กว่าไม่ให้หนูห้ามว่าทางแม่ห้ามไม่ให้เขาไป
แล้วตาจำรัด เขาให้เงินน้องไหม
ให้ทีละ40 บาทวันนั้นก็เห็นเอามายื่นให้หนู30หนูก็ไปซื้อกับข้าวให้น้องกินก็กินด้วยกัน2 คนนี่แหละแม่ลูกพอกินเสร็จหนูก็จูงแขนน้องไปหาของเก่า
เป็นประเด็นที่ว่าไปเข้าห้
ห้องน้ำ
องน้ำนี่เขาก็เลยอาจมีการล่วงละเมิดหรือว่าไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเห็นน้องบอกว่าไปทางข้างหลังด้วยไปกดแล้วห้ามบอกบังคับห้ามบอกปิดปากว่าห้ามบอกหนู
อ๋อ
แต่สิ่งที่ตีอ่ะคือหนูไม่เคยบังคับว่าให้ลูกไปขายทางเพศ
อืม
สิ่งที่หนูตีคือหนูตัดไฟแต่ต้นลมว่าห้ามเข้าไปหาเขา
น้องเขาบอกว่าพี่น่ะ คือบังคับให้น้องเขา
ไม่ค่ะไม่ได้บังคับเลย คือเด็กเขากินยาแล้วเขาคิดจะพูดยังไงเขาก็พูดค่ะ
คือน้องเขาป่วย
ใช่ค่ะเนี่ยยังบัตรยังอยู่กับหนูเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้หนูก็เห็นแต่ลูกหนูบอกนะว่าเขาทำมาตลอด
เขาทำมากี่ครั้งแล้ว
ว่าบ่อยครั้งมากตั้งแต่เริ่มที่มาเก็บของเก่า
ประมาณ ประมาณ
หนูก็นับไม่ได้ว่าช่วงมาอยู่เนี้ย
กี่เดือนแล้ว
ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา
โอ้ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหรอ่ะเดือนที่ผ่านมา
เดือนที่ผ่านมาค่ะหนูก็ตกใจเนี่ยหนูตามหาตั้งแต่เช้ายังไม่เจอเมื่อวานหนูก็ตาม
อืม เรื่องตาจำหลัดไปนี่
ถามว่าหนูจะเอาเรื่องไหมหนูต้องเอาแน่นอนเพราะว่าแต่ว่าที่ซุกหัวนอนเนี่ยแค่อาศัยแค่นี้แกเป็นคนเอาหนูมาซุกหัวนอนเองนะพี่ เขาให้มาอาศัยก่อน
แล้วตาจำหลัดเขาเป็นอะไรเจ้าของห้องเหรอ
เป็น
เลยจะต้องเว้า
ว่าเป็นพ่อของเจ้าของห้องหรือเปล่านี่หนูก็
เรื่องความจริงเด้
อ๋อเป็นญาติกับเจ้าของห้องคือเขาดูแลห้องเช่าอยู่
ไม่รู้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
พี่ก็เช่าอยู่นั่น
หนูยังไม่ได้เช่าเพราะว่าหนูจะขอไอพ่อแกบอกว่าไม่มีที่ไปเหรอเพราะว่าหนูมีปัญหากับครอบครัวอยู่เพราะว่าลูกอ่ะเดินมาเก็บของเก่าอย่างเงี้ยเหมือนเด็กมันเป็นสตามาธิท่านนะไหมเขาเดินไปตรงไหนเหมือนเขาเดินเก็บของเก่าให้พอแล้วเขาเดินเก็บของเงินเขาไปทั่วอย่างนี้น่ะ5
อืม
บาท10 บาท อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีมากเพราะว่าพวกหนูช่วยงานหลวงด้วย
ฮะ คือตอนคืนนี้คือยอมรับว่าเสพอยู่ใช่ไหมถ้าตรวจก็เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหนูช่วยงานหลวง
แล้วเอาเงินที่ไหนอ่ะมาซื้อยา
ไม่หนูไม่ได้เอาเงินตัวเองไปซื้อเพราะว่าเหมือนเป็นของเขาเป็นหมาตำรวจอะไรเงี้ย
ฮะ อืม
เขาอย่างนี้เลยค่ะพวกนี้แต่หนูไม่ค่อยได้
ก็ใช่แต่เห็นตามตลอดนะ
อืม
เห็นเท่าไหร่แต่คือว่าเขาจะไปตามเขาจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่ะแต่บางทีเขาจะถ้าเขาจะมาตรงจุดนี้หนูก็จะเห็นแค่ว่าตามอยู่ในละแวกนี้
อืม
แต่ถ้าหายไปแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปตามลูกเขาตรงไหนอะไรอย่างนี้
คือน้องเขาป่วยใช่ไหม
ค่ะเขาป่วย
ป่วย
เห็นแต่แม่เขาบอกว่าเขาป่วย
เลย ป่วยจิตเวช
ค่ะ
แล้วเพื่อนบ้านที่ข้างห้องเนี่ยคือเขานั่นยังไง
อันนี้หนูไม่รู้หนูไม่รู้จักเขา
เห็นแม่เขาเคย
คนข้างบ้าน
ทำร้ายลูกไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะคะมีแต่บอกว่า
บอกว่า
ไม่แต่บอกสอน
ไม่ต้องไปได้ไหมอะไรเงี้ยแต่น้องก็พูดว่าปวดปวดเยี่ยวเหมือนแม่เขาพูดแหละหนูก็แค่นั่งฟังนั่งมองอย่างนี้หนูก็แค่
แต่ถ้าว่าเรื่องบังคับบ่เห็นมีนะ
ไม่เห็นบังคับว่าจะ
อืม คือ
เท่าที่รู้จัก
ไปนู่นนะ
แต่ว่าอ๋อน้องจะฆ่าน้อง
แต่แกจะตามตลอดบอกถ้าน้องเขามานั่งอย่างเงี้ยบอกว่าหนูปวดปวดเยี่ยวก็บอกว่าให้เขาไปข้างในก็ได้แม่เขาบอกว่าเข้าไปตรงนี้ก็ได้แต่เขาก็เหมือนแบบอยากจะไปเยี่ยวตรงทางอื่นนะแม่เขาก็ตามนะ
เขาก็คุยดีนะ
อืมคือมันติดปัญหาก็คือเวลาเข้าห้องน้ำ
ก็แกก็ดูลูกแกสุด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 ของแกแล้วแหละ
นี่ก็เลยบอกว่ามาเข้าตรงนี้ก็ได้
แกก็คงจะเหนื่อยแหละว่า
เห็นเขาเป็นเด็กผู้หญิงไง
คือเขาอาจจะไปเข้าห้องของข้างข้างห้องใช่ไหมก็เลยมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจจะมี
ค่ะกลัวก็เห็นเขามาพูดแบบนั้นหนูก็เลยบอกว่ามาเข้าที่นี่ก็ได้ถ้ากลัวว่าเขาจะทำอะไร
อืม
หนูก็ว่าอย่างนี้ก็เขาก็เลยบอกว่ามาเข้าของอาก็ได้ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม แม่น้องเนี่ยคือมาพักอยู่ตรงเนี้ยคือนานอย่าง ประมาณ กี่วัน
ก็ ไม่รู้เพราะว่าหนูบอกก็เพิ่งเห็นตอนช่วงที่หนูมานี่แหละอาจจะประมาณ2
ประมาณ
เดือนนี่แหละประมาณนี้
อืม
เพราะว่าหนูก็จ่ายห้อง2 เดือนนี่แหละเดือนที่2นี่แหละ
ไอ้แล้วข้างห้องเขานี่คือเขามีลูกมีเมียไหมตาจำหลัดอะไรเนี่ย
อันนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ไปสูงสิงหนูก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
อืม
จ้ะ